พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบสมาชิกพรรคภูมิใจไทยในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ชี้แจงในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2568 ในส่วนกระทรวงศึกษาธิการโดยได้เปิดคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นถึงการทำงานที่ผ่านมาของกระทรวงศึกษาธิการว่าขณะนี้โลกมีความผันผวนทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงรวดเร็วกระทรวงศึกษาธิการพร้อมพลิกโฉมการศึกษาไทยให้มีคุณภาพโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนกล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายเรียนดีมีความสุขแบ่งการศึกษาเป็นสองขาคือการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงในชีวิตมีเป้าหมายลดภาระของครูนักเรียนและผู้ปกครองโดยมีการยกเลิกครูเวรการจ้างนักการภารโรงการลดงานที่ซ้ำซ้อนจ้างครูผู้ช่วยเป็นกรณีพิเศษจัดอาหารกลางวันให้นักเรียนโครงการสุขาดีมีความสุขส่วนเรื่องเครื่องแบบนักเรียนได้ผ่อนผันและของงบประมาณอุดหนุนในปี 2568 นอกจากนี้พลตำรวจเอกเพิ่มพูนยังได้กล่าวอีกด้วยว่าภายใต้งบประมาณที่มีอย่างจำกัดอยากให้สมาชิกเห็นชอบร่างงบประมาณในครั้งนี้รวมทั้งฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องทางการศึกษาทุกท่านที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนาและปรับเปลี่ยนการศึกษาเพื่อให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆและกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเร่งด่วนและได้ขอเชิญชวนให้สมาชิกมาช่วยการปฏิวัติการศึกษาไทยแก้ปัญหาประเทศอีกด้วย